สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ Pain No Gain EP หก อีกครั้งหนึ่งกับวันอังคารรายการดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ต้นจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะไปดู exercise exercise หนึ่งที่มีความจำเป็นมากๆ และทุกคนควรผ่านนะถ้าอยากฝึกตัว calisthenics ในระดับที่ Advanced ขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือ Lsithold นั่นเองนะครับ เมื่อเรานับ Break Down Muscle Work นะครับการใช้งานของตัวนี้เนี่ยจะใช้งานกลุ่มกล้ามเนื้อค่อนข้างหลากหลาย โดยมีกลุ่มกล้ามเนื้อหลักนะครับนั่นก็คือแกนกลางลำตัว แล้วก็หน้าท้องนั่นเอง กล้ามเนื้อที่เหลือเนี่ยจะเป็นจุด support นะครับได้แก่ต้นขา หลังแขน แล้วก็หัวไหล่ของเรา โดยพื้นฐานการทำท่านี้เนี่ยที่เพื่อนๆควรทำได้ก็คือ สามสิบ วินาทีขึ้นไปต่อ หนึ่ง เซตจะถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆ ในการไปต่อยอดท่า Advanced นะครับอย่างเช่น Muscle Up Front Lever หรือว่า Dragon Flag นั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเราจะเริ่มฝึกท่านี้อย่างไรนั่นเองนะครับต้นจะขอเริ่มจากพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับนั่นก็คือ Parallel Support Hold ท่านี้เนี่ยใช้กล้ามเนื้อท้องเป็นหลักก็จริงเนาะแต่ตราบใดที่ไหล่หรือว่าข้อมือของเราไม่แข็งแรงพอเนี่ยก็จะไม่สามารถฝึกท่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีทดสอบนะให้เราจับบาร์นะครับข้อมือตั้งตรง จากนั้นเนี่ยเก็บขาชิดติดกัน ออกแรงดันลำตัวของเราลงในแนวตั้ง เพื่อ support น้ำหนักตัวของเราไว้นั่นเองนะครับค้างไว้ สามสิบ วินาทีขึ้นไป หากใครที่ทำไม่ได้เนี่ยต้นแนะนำให้เริ่มฝึกด้วยการแบ่งเซตย่อยนะอย่างเช่น สิบ วินาทีนะครับ สามถึงสี่ เซตพักระหว่างเซตหนึ่งนาที แล้วค่อยเพิ่มระยะเวลาในการค้างในแต่ละเซตไปเรื่อยๆ นั่นเอง และที่สำคัญนะอย่าลืมฝึกกลุ่ม push up ให้แข็งแรงเพื่อทำท่าได้ง่ายและมั่นคงยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาท่าที่สองนะเมื่อทุกคน support hold ได้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มออกแรงที่แกนกลางลำตัวและท้องของเรามากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ knee tuck raise support ลำตัวของเราเหมือนเดิมนะจากนั้นยกเข่าของเราขึ้นตั้งฉาก เอนลำตัวเปิดช่วงอกมากขึ้นเล็กน้อยนะโดยในการฝึกช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถยกแบบไม่ต้องค้างเลยก็ได้ นับเป็นจำนวนครั้งนับ สิบถึงสิบห้า ครั้ง เมื่อเริ่มคล่องขึ้นให้เราลองเพิ่มจังหวะการเกร็งค้าง สองถึงสาม วินาที เป้าหมายของการฝึกเนี่ยคือ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับต่อ หนึ่ง เซตทำทั้งหมด สามถึงสี่ เซตและเพิ่มจังหวะการเกร็งค้างเข้าไปด้วย พักระหว่างเซต เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะจะทำให้ท้องของเพื่อนๆเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากๆเลยครับ ต่อมาท่าที่สามนะคือ leg raise ขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะปรับการพับเข่ามาเป็นแบบขาตรง ซึ่งต้องใช้ความแข็งแรงของหน้าท้องที่มากกว่าเดิม เวลาที่เรายกขาของเราขึ้นเนี่ยเหมือนเดิมนะในช่วงแรกเนี่ยอาจจะยกจังหวะเร็วได้ แต่เมื่อฝึกไปจนชำนาญมากขึ้นเนี่ยแนะนำให้เพิ่มจังหวะการเกร็งค้างเข้าไปด้วย เพื่อให้เราสามารถ hold L-sit ให้ได้อย่างน้อยใน หนึ่งถึงสอง วินาทีต่อ หนึ่ง ครั้งนั่นเอง ก็เป็นการเพิ่ม progressive overload อย่างหนึ่งนะครับ เป้าหมายเนี่ยให้ทำได้ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะทำให้ได้ สามถึงสี่ เซต พักระหว่างเซต เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หากทำได้เนี่ยก็เข้าใกล้ความจริงมากๆแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับ พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ต่อมาท่าที่ สี่ นะครับ เราจะเป็นการฝึกแบบ isometric hold นะครับ ก็คือ Lsit switch นั่นเองครับจำได้ไหมนะครับที่ต้นสอนในท่าที่ สอง และ สาม เนอะกับการเพิ่มจังหวะเกร็งค้างเข้าไปเนี่ยนี่คือเหตุผลในการมาฝึกท่านี้นั่นเองนะครับ ให้เรานะครับขึ้นท่า support hold นะจากนั้นยกเข่าของเราขึ้น เกร็งค้างนะครับเมื่อลำตัวนิ่งเนี่ยให้ลองยืดขาทั้งสองข้างไปที่ด้านหน้า หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วรีบพับกลับเข้ามาในท่า tuck hold เหมือนเดิม จุดสังเกตที่สำคัญมากๆเลยก็คือการเอนตัวระหว่าง tuck hold กับ Lsithold จำเป็นที่จะต้องเอนสะโพกและเปิดอกไปที่ด้านหน้าเล็กน้อย เพื่อให้ขาของเราเนี่ยตรงสวยนะและหน้าท้องก็ทำงานได้เต็มที่ ในขณะเดียวกันนะหลังแขนของเราก็จะเริ่มนำมาใช้งานมากขึ้นเช่นเดียวกัน พยายามเพิ่มเวลาในการยืดขามากขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นคือเป้าหมายของเรานั่นเอง จากปกติสามารถยืดได้ หนึ่ง วินาทีต่อ หนึ่ง ครั้งนะก็จะเพิ่มเป็น สาม วินาที หรือว่า ห้า วินาทีได้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิชิตท่า Lsithold ได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆรู้สึกยากเกินไปนะสามารถฝึกแบบ one leg alternative หรือว่าการถีบขาข้างเดียวก็ช่วยพัฒนาการฝึกได้ไม่น้อยเลยนะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าชอบตึงขานะก็อย่าลืมยืด hamstring นะครับแล้วก็ตัว quadriceps นะครับเป็นประจำก็จะช่วยให้ฟอร์มสวยขึ้น แล้วก็ไม่เกร็งขามากจนเกินไปนั่นเอง และนี่นะครับก็เป็นหลักการฝึกนะครับกับท่า Lsithold นะที่ต้นรู้สึกว่ามันเป็นท่าพื้นฐานที่สำคัญมากๆ แต่ว่าใครหลายคนก็อาจจะ skip ไปรีบไปฝึกท่าที่มัน advance โดยเร็วอ่ะ เช่นแบบไปฝึก front lever เลยไปฝึก planche เลยหรือว่าอะไรเงี้ย ซึ่ง basic เนี่ยมันสำคัญมากๆ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆต่อยอด skill ใน calisthenics ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับ Pain No Gain นะครับ อี พี หก นั่นเองนะ ถ้าใครอยากให้ต้นทำคลิปหน้าออกมาเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะมาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะสำหรับ Pain No Gain นะครับ อี พี ต่อไปนั่นเองนะความรู้ calisthenics แบบล้นๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ